ครับสวัสดีครับวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องแสงนะครับแนวคิดเกี่ยวกับแสงเชิงคลื่นนะครับว่า จะมีลักษณะอย่างไรนะครับ แสงนะครับ จะ มีนะครับ ความยาวคลื่นนะครับแตกต่างกันในแต่ละสีนะครับ ซึ่งที่เรามองเห็นก็คือมีสีม่วง ครามน้ำเงินเขียวเหลือง แสดแดงนะครับซึ่งมีความยาวคลื่นที่แตกต่างกันนะครับ แสงนั้นขึ้นเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับไม่จำเป็นต้องอาศัยตัวกลาง ในการ ส่งผ่านพลังงานนะครับคือเคลื่อนที่ผ่านได้แม้กระทั่งสุญญากาศนะครับ คลื่นนะครับอยู่ในย่านที่ตามนุษย์มองเห็นนะครับ อาจจะมี มากกว่านั้นนะครับแต่ที่เรามองเห็นนะครับมีอยู่7สีหลักๆนะครับก็จะมีในช่วงยาวก็คือ 400 ถึง 700 นาโนเมตรนะครับ 400 ก็คือ แสงสีม่วงนะครับส่วนสีแดงก็คือ ขนาด 700 นาโนเมตรนั่นเองนะครับ ซึ่ง แสงในทุกๆ สีนะครับก็จะมีความเร็วที่สุญญากาศมีค่าเท่ากันก็คือ3 คูณ 10กำลัง8เมตรต่อวินาทีนั่นเองนะครับ คราวนี้นะครับ แนวคิดที่เกี่ยวกับแสงเชิงคลื่นก็คือ เดิมทีนะครับก็มีนักวิทยาศาสตร์นะครับใน ยุคนั้นนะครับที่เชื่อว่าแสงเป็นอนุภาคนะครับโดยใช้แนวคิดเกี่ยวกับการสะท้อนนะครับ สะท้อนและการหักเหนะครับ ก็คือ เซอร์ไอแซคนิวตันนั่นเองนะครับซึ่งเป็นคนที่มีความน่าเชื่อถือที่สุดในยุคนั้นนะครับ คราวนี้นะครับก็จะมีเกี่ยวกับเรื่อง คนที่ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องคลื่นนะครับแล้ว บอกว่าแสงนะครับ มีคุณสมบัติเป็นคลื่นนะครับก็มีนะครับก็ ค่อนข้างที่จะแย้งกันนะครับก็คือ ฮอยเกนนะครับ พยายามบอกว่าแสงเป็นคลื่นนะครับแต่สุดท้ายนะครับ ด้วยความน่าเชื่อถือของนิวตันนะครับทำให้ มีความเชื่อว่า นะฮะ แสงนะครับเป็นอนุภาคมากกว่าแต่ว่าต่อไปนั้นก็จะมี การ ทดลองนะครับการพิสูจน์มากขึ้นนะครับว่าแสงเป็นคลื่นนะครับ โดยโทมัสยังนะครับจะทำการทดลอง ให้แสดงเห็นว่าแสงมีการแทรกสอดนะครับแล้วก็หาความยาวคลื่นได้นั่นเองนะครับ คราวนี้ นะครับ แนวคิดก็เกิด การยอมรับมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเนื่องจากมีการศึกษา นะครับ จนทำให้มีหลักฐานนะครับ เกี่ยวกับ หลักฐานใหม่ๆนะครับ เกี่ยวขึ้นนะครับทำให้ เชื่อได้ว่านะครับ แนวคิดนั้นนะครับ ที่ว่าแสงเป็นคลื่นนั้นได้รับ การยอมรับในที่สุดนะครับ เพราะนั้นนะครับ ชื่อเสียงของ นักวิทยาศาสตร์คนใดคนหนึ่ง ไม่อาจอยู่เหนือความจริงของธรรมชาติได้นะครับ ซึ่งเคยเกิดขึ้นมาแล้วนะครับ ในยุคของอริสโตเติลนะครับ ที่บอกว่า โลกนี้เป็นศูนย์กลางของจักรวาล นะครับ และก็ โลกนี้ นะครับ มีลักษณะ ที่ แบนนะครับ อย่างนี้นะครับ ก็ ทำให้เกิดการความเข้าใจผิดในช่วงยุคหนึ่งนะครับ ก็เกิดการพิสูจน์แล้วก็ยอมรับมานะครับ เพราะนั้นความจริงเป็นสิ่งที่ สำคัญที่สุดนะครับ แนวคิดของโทมัสยังนะครับ ของชาวอังกฤษนะครับ ก็พิสูจน์ได้ว่า แสง มีคุณสมบัติเป็นคลื่น เพราะมีสมบัติการแทรกสอดนะครับ เช่นเดียวกับคลื่นน้ำคลื่นเสียงและคลื่นอื่นๆนะครับ พฤติกรรมใดครับที่แสดงว่าแสงเป็นคลื่นครับ ครับ ก็อย่างที่โทมัสยังนะครับได้กล่าวไว้นะครับ คือแสงมีคุณสมบัติเป็นคลื่นก็คือพฤติกรรมการแทรกสอด เลี้ยวเบนนะครับทำให้แสดงว่าแสงเป็นคลื่นนะครับ ข้อที่2มนุษย์สามารถรับรู้คลื่นแสงได้อย่างไร ก็คืออะไรครับ แสงนะครับ เรารับรู้ได้โดยการมองเห็นครับ โดยการมองเห็นนะครับ คราวนี้เป็นการทดลองนะครับของการแทรกสอดของ แสงผ่านสลิตนะครับ ก็จะมีสลิตเดี่ยว และก็ สลิตคู่ สลิตเดี่ยวก็คือ มีช่องเดียวนะครับในแผ่นหนึ่งนะครับ ส่วนสลิตคู่ก็คือมี2นะครับสลิตนะครับ คราวนี้นะครับ ก็มาทำการทดลองนะครับ มีแสง เลเซอร์นะครับ ยิงผ่านสลิตคู่นะครับ ก็จะแยกออกมานะครับเป็น2รังสีนะครับ ไปตกกระทบที่ฉากนะครับ ไปตกกระทบที่ฉาก ก็จะเกิด อะไรขึ้นนะครับ ก็ปรากฏว่า แสงนะครับสีเขียว นะครับ แสงสีเขียวนั้น นะครับ ที่มีขนาด 50 ก็จะมี แสงที่มีลักษณะ หลายๆจุดเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็จะมี แถบความกว้าง ค่าหนึ่งนะครับ แต่คราวนี้ แสงสีเขียวเหมือนเดิม แต่ เปลี่ยนแผ่นสลิตให้กว้างขึ้นนะครับ แต่ปรากฏว่า ความ กว้างของ แสงรังสีนั้นจะมีขนาดเล็กลงนะครับ จะทำให้สรุปได้ว่านะครับ ยิ่ง ความกว้างของแผ่นสลิตมากขึ้นจะทำให้เกิด ความกว้างของแถบ ลดลงนะครับ แต่คราวนี้นะครับ เอาสลิตคู่ที่มีขนาด100เท่ากันแต่ใช้แสงสีเขียว กับแสงสีแดงมาเปรียบเทียบกัน บอกว่าแสงสีแดงนะครับ จะมีความกว้างนี่ ความกว้างของ แถบแสงนะครับ มากกว่านะครับ แสงสีแดงมีความยาวขึ้นนะครับแลมด้า นะครับ มากกว่านะครับ แสดงว่าถ้าเรา คิดว่าถ้า ความยาวขึ้นนะครับมากนะครับก็แสดงว่าทำให้เกิดแถบที่มี ความกว้างมากขึ้นนั่นเองนะครับแสดงว่าแถบนั้นขึ้นอยู่กับความกว้าง คือความยาวขึ้นนั่นเองครับ นะฮะ <coughs> แสงที่มีขนาดนะครับ นะครับแสงสีแดงนะครับจะมี ความกว้างมากกว่าแสงสีเขียวนั่นเองนะครับ มีสลิตคู่นะครับ ตาม ครับสลิตคู่50นะครับ อันนี้แสงสีแดงแสงสีเขียวนะครับแสงสีแดงแสงสีเขียวนะครับ ซึ่งมี ความ กว้างแตกต่างกันนะครับขึ้นอยู่กับความยาวคลื่นนะครับ จากที่เรา สรุปนะครับ ได้แล้วนะครับก็คือ แถบสว่างของแสงสีแดงจะมากกว่าแสงสีเขียวนั่นเองนะครับ นะฮะ <coughs> ความยาวที่วัดจากตำแหน่งความสว่างน้อยถึงตำแหน่ง ความ ถัดไปนะครับเรียกว่า ความกว้างของแถบสว่างนะครับ คราวนี้เราใช้ เลเซอร์ point นะครับมีสีม่วงกับแสงสีเขียว ใช้แสงผ่านสลิตคู่ที่มีระยะห่างเท่ากัน นะฮะ ความกว้างของแถบสว่างจากแสงเลเซอร์สีม่วง และแสงเลเซอร์สีเขียวแตกต่างกันหรือไม่อย่างไรนะครับ จากที่เราพิสูจน์แล้วว่าแสงสีแดงกับแสงสีเขียวนะครับ อะไรที่มีความกว้างมากกว่ากันนะครับก็คือแสงสีแดงใช่ไหมครับเนื่องจากมีความยาวคลื่นมากกว่าเมื่อเปรียบเทียบนะครับระหว่าง ความยาวคลื่นของสีม่วงกับ สีเขียวอะไรมากกว่าครับ สีม่วงน้อยนะครับ สีเขียวมากกว่านะครับ ดังนั้น นะฮะ แถบสว่างนะครับที่เกิดขึ้นนะครับของสีม่วงจึงน้อยกว่าสีเขียวนั่นเองนะครับ แสงสีม่วงนะครับจะมีแถบความกว้างน้อยกว่านะครับเนื่องจากความยาวคลื่นน้อยกว่านั่นเอง ครับ อันนี้เราก็มาดูว่านะครับการแทรกสอดของแผ่นสลิดคู่ นะครับ ปรากฏการอธิบายด้วยแนวคิดที่ว่าแสงเดินทางเป็นเส้นตรงนะครับแทนที่ว่าเดินทาง สองช่องแล้วจะเกิดแถบสว่าง2ช่องนะครับแต่ปรากฏว่าไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ปรากฏว่าแสงนะครับเกิดขึ้นมา มากกว่า2ขบวนนะครับเดินทางมาพบกันที่ตำแหน่งเกิดการรวมกันแบบเสริมและหักล้างกันนะครับ เพราะนั้นนะครับได้ดู ตาม แทนที่นะครับผ่าน ช่องเกตติ้งมานะครับ แผ่น สลิดคู่มา2ช่อง แทนที่จะเกิดเพียงแค่2ช่องนะครับแต่ปรากฏว่าเกิดคลื่น หลายๆคลื่นนะครับ เกิดขึ้นมานะครับ ตามหลักการของการแทรกสอดนะครับ ดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่านะครับ แสงนะครับที่เดินทาง ผ่าน เกตติ้ง สลิดคู่นั้นนะครับ จะเกิดการแทรกสอดได้นะครับ นั่นเองนะครับทำให้เกิด จุด แถบมืดแถบสว่างนะครับก็คือ หลักการของบับและก็ปฏิบับนั่นเองนะครับที่เกิดการ แทรกสอดแบบเสริมและหักล้างกัน ครับก็เกิด ทำการแทรกสอดนะครับทำให้เรา ทราบได้ว่านะครับเกิด จุด ที่เกิดเป็นบับและปฏิบับนะครับทำให้เกิด หลักการ ตามหลักการแทรกสอดนะครับ ตามทฤษฎีนะครับ จากการทดลองนั้นก็สรุปได้ว่านะครับแสงมีคุณสมบัติเป็นคลื่นนั่นเองนะครับ มีคุณสมบัติทั้ง สะท้อนนะครับหักเห แทรกสอดแล้วเบียนนั่นเองนะครับ วันนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ